สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำการสอนเล่น Errol นะคะ เป็น offlane นะคะทุกคน คือเราอะถนัดตัวนี้อยู่แล้วไงนะคะ ทุกคนก็คือเราก็ไม่ได้เล่นโปรขนาดนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่น Errol นะคะ แล้วก็การยืน offlane เล่น offlane ยังไงให้เกิดนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูวิธีการออกของนะคะ เดี๋ยวเซตการออกของเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ การออกของก็คือจะมี 3 เซตนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์เลยนะคะ ก็คือ เซตที่1นะคะ จะเป็นออกรองเท้าก่อนอันเป็นอันแรกนะคะ เพื่อจะได้แบบ วิ่งป่าวิ่งเคลียร์ creep นะคะ อันที่2ก็จะเป็นออกตัดเลือดเป็น อันที่1นะคะ อันที่3ก็จะเป็นเซตฟาร์มป่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเซตที่1กันนะคะ เป็นการ ออกรองเท้าก่อนนะคะ เพื่อให้เราได้วิ่งเลนเคลียร์ creep เคลียร์อะไรนะคะ rune ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เป็น rune ของ Errol นะคะ เป็น rune กายภาพ fighter ตามปกติเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะคะมาแล้วนะคะ
พอมาเข้าเกมทุกคน
ให้ทำการอัพ skill ที่2เป็นอันดับที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่น skill ที่2กันนะคะว่าตาม step เราแล้วเราเล่นยังไงนะคะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าคนอื่นเล่นยังไง แต่เราเล่นแบบนี้นะทุกคนคือเราเล่นกากเล่นอะไรก็อย่าว่ากันเลยนะคะ เพราะว่า เพิ่งเคยทำคลิปแนวนี้นะคะว่าแบบมาโชว์ฝีมือนะคะ เห็นน้องๆขอเข้ามา เริ่มมาที่ต้นเกมนะคะ ให้เราทำการรีบเคลียร์ creep เลนของเราก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้ รีบเอาเงินแล้วก็เอาเวลนะคะ ให้เราทำการนี่นะคะ สับออกไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ประมาณแบบสับแบบเหมือนให้เขาเสียเลือดให้เขาไปเก็บเลือดเก็บอะไรก่อนนะคะ นี่แล้วก็พยายามมาตี creep นะคะ เป็นตีนกตีอะไรนะคะ ทุกคนเพื่อแบบให้เวลเราขึ้นไวๆแล้วก็ได้เงินนะคะนี่นะคะ ให้เราพยายามกดตีไปนะคะแล้วก็นี่นะคะ ให้เราพยายามเล็ง skill ที่2ให้มันแม่นๆนะคะ ทุกคนนี่ นะคะ นี่ตีกดตีไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ ดูตามนิ้วเราได้นะคะนี่แล้วก็ไปแล้วก็สับแล้วก็กดระเบิดไปนะคะ
お前はもう死んでいる。
ก็จะเป็น combo สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ ตัว Errol นี่นะคะ ทุกคนคือต้นเกมมันจะเก่งมากนะคะ ต้นเกมกับ late game นะคะ จะเก่งมาก ประมาณกลางๆเกมนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คือ เราดูมาละคือเราทดลองเล่นมาแบบเราเล่นมาหลายเกมละ ถ้าไปเจอ ลิ้นพันนิดหน่อยนะคะถ้าไปเจอตัวอันเลนอะไรอย่างนี้นะคะ กับถ้าตัวเจอตัวอันเลนต้นเกมเลน offlane นี่ก็คือสู้ได้ง่ายสบายมากนะคะไม่เชื่อก็ลองไปเล่นดูกันได้นะคะแต่ถ้าเจอฟลอเรนติโนลำเก่งๆเนี่ยคือไม่รอดนะคะทุกคน เจอยีน่าก็รอดอยู่นะทุกคนคือตอนนี้คือยืน offlane คือแบบ ยืนสุดแล้วนะคะคือแบบคือตัวนี้เก่งมากนะคะทุกคนคือเราอะเอามา solo rank จนถึงขึ้น Commander ได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะเป็น solo rank ขึ้นไปคอนกันนะคะทุกคน ก็คือกรณีที่เจอฟลอเรนติโนลำสวยๆนี่คือไม่ได้แล้วนะคะ ให้เราทำการปล่อย skill ที่2กดออกมาก่อนนะคะแล้วค่อยตีนะคะสังเกตนะคะว่าจะมี stack ขึ้นด้านบนนะคะจะเป็นเก็บประมาณ5 stack นะคะก็คือกดปล่อยไปเลยนะคะทุกคนแล้วค่อยไปตี creep เอา stack เอานะคะถ้าเรา ตีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้าเรากด ยังไม่ได้ถ้าเรากดตี creep ไปก่อน5 stack นะคะมันจะเสียเวลามากนะคะ ถ้าเราจริงๆทุกคนมันจะเสียเวลา แบบ เราอธิบายไม่ถูกอ่ะทุกคนเนี่ยให้เรากดทำการ ปล่อยไปงี้นะคือ ulti ไม่ค่อยแรงนะคะส่วนมากจะแรงตรง skill ที่2เนี่ยกดปล่อยไปนะคะนี่เราก็กดตีตีตีไป ถ้ามันครบ5 stack นะคะถ้าเรากดตี1ครั้งมันก็จะลดไป1วิ1วิ1วินะคะเราก็เลยบอกว่าให้ทำการกดปล่อย skill ที่2ก่อนแล้วค่อยไปตี creep เอา stack นะคะก็จะมีเทคนิคการประมาณนี้คือเราคิดมาแล้วคือเราก็เลยมาเล่นประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ตาม step ประมาณนี้เลยนะคะ ใครถนัดยังไงก็ หรือว่าใครถนัดยังไงก็สามารถไปปรับเปลี่ยนใช้กันได้นะคะนี่ ทำการไปอย่างนี้นะแล้วก็เนี่ยกดปล่อยไปนะคะแล้วก็ตีเก็บ stack เอานะทุกคนนี่สังเกตนะคะเนี่ยกดตีเก็บเอานะคะนี่แป๊บเดียวแล้วก็จะเต็มเลยนะ นี่ พยายามนะคะมาตีนกตีมังกรเล็กนะคะทุกคนแล้วก็วิ่งไปเคลียร์ creep ที่เลนกลางนะคะเพราะว่า ยิ่งเราเคลียร์ creep มากเท่าไหร่เราก็จะเกิดมากเท่านั้นนะคะเป็นการแบบ ให้เงินเราเพิ่มขึ้นนะคะนี่ทุกคนสังเกตนะคือตอนนี้ฝ่ายนั้นเริ่มเล่น safe safe แล้วนะคะทุกคนนี่คือตัวนี้ก็โกงนะคะเนี่ยคือต้นเกมก็ได้นะคะตัวเนี้ยอยู่ที่ rune อยู่ที่ฝีมือด้วยนะคะ <laughs> อยู่ที่การออกของอะไรต่างๆด้วยนะ คือถ้าป่าเล่นดีนะคะเราจะไม่เหนื่อยเลยนะเวลาเล่น offlane นี่นะคะพยายามมาเอามังกรนะคะแบบการเขาแย่งนะคะหรือว่าถ้าทีมนั้นมาตีมังกรนะคะก็คือมาตีมังกรเล็กนะคะก็คือมาดักรอในพุ่มมาปั่นเลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแบบมันไส้เองไปเองนะคะทุกคนพยายามแย่ง creep แย่งอะไรนะคะของฝั่งตรงข้ามมานะทุกคนถ้าฝั่งตรงข้ามแบบเล่น offlane เล่นอะไรอย่างงี้นะเนี่ยพยายามกดปั่นเข้าไปนะคะแบบ กดแบบกดไม่ให้เขาเกิดอะนะคะทุกคน เพื่อที่เราอะจะแบบเล่นง่ายขึ้นนะ มันอยู่ที่ทีมด้วยนะคะทุกคน บอกว่าถ้าตัวเนี้ยคือคนเล่นโปโปก็คือ เล่นแบบโปรนะคะ ก็คือแบบ คือแบกได้นะคะ คือเราก็ไม่ได้โปรขนาดนั้นนะทุกคน นี่นะคะ พยายามมาเนี่ยเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็ตอนนี้นะคะ เราได้ ตัดเลือดมาละนะคะได้ของมา2ชิ้นแล้วนะคะ
Surprise, motherfucker.
นี่ทำการเนี่ยเอาตัวบางๆก่อนนะคะ นี่ ตีให้เราแบบได้เงินได้อะไรก่อนนะคะ ทุกคน ก็เอาตัวบางๆนั่นแหละนะคะ ทุกคนนี่จะมีประมาณนี้เลย นะคะ นี่ก็วิ่งไปเคลียร์ creep ไปแล้วก็ สามารถมาตี buff แดง buff อะไรฝั่งตรงข้ามได้นะคะ เพื่อแบบตัดเป็นการตัดกำลังเขานะคะ สังเกตนะคะว่าดู map ไปนะคะว่านาคอสฝั่งตรงข้ามป่านะคะ เขาทำการอยู่ที่เลนล่างอยู่นะคะ ถ้ามาก็ คงจะไม่ทันนะคะ ทุกคน นี่ประมาณนี้ คือถ้าครบ5นาทีแล้วก็คือรีบให้รีบไปดูป้อมนะคะ อันนี้คือเนี่ย เพราะว่ามันจะเป็น creep ใหญ่แล้วเวลามันตีป้อมอะทุกคนมันจะตีแรง ตีแบบตีแรงมากนะคะ นี่นะคะ พอเคลียร์เสร็จแล้วก็คือ นี่นะคะ ก็อาจจะเข้าไปตีป้อมนะคะเตี๋ยวเซียนมานะทุกคน คือถ้าเตี๋ยวเซียนมาเคลียร์ creep ก็คือเลนกลางยังไม่มีคนนะคะ ให้รีบวิ่งไปที่เลนกลางนะคะ เพื่อว่า คือเนี่ยคือเกมมันจะแพ้ชนะก็คืออยู่ที่การตีป้อมเลยนะคะ การตีป้อม การเคลียร์เลน การล้างเลน การเคลียร์ creep อะไรต่างๆนะคะ ทุกคนนี่นะ เมื่อ creep เข้าแล้วเราก็ตีป้อมเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าจะมี creep แดงที่ป้อมบนก็คือ เราจะทำการรีบปล่อยป้อมบนไปเลยนะคะ เพราะว่าคือป้อมบนอ่ะมันเอาง่ายอยู่แล้วนะทุกคน คือแบบทีมตรงข้ามเขาจะเผลอบ่อยนะคะ ทุกคน แต่ให้เราอ่ะรีบเอาป้อมกลางป้อมอะไรก่อนนะ ให้เรารีบเอาป้อมกลางก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกนะ คือป้อมบนป้อมอะไรคือสามารถปล่อยแตกได้เลยนะคะ นี่ก็เคลียร์ creep ไปนะคะ เนี่ยคือป้อมบนอ่ะส่วนมากเขาจะแบบเคลียร์ creep กันแล้วก็วิ่งไปเลนอื่นวิ่งไปแบบวิ่งไป gank วิ่งไปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะทุกคน คือยังไงมันก็แตกง่ายเนี่ย ทุกคนดูป้อมกลางแตกไปแล้ว2ป้อมนะคะ คือ เขาแบบทีมนั้นต้อง มาเคลียร์ creep มาเคลียร์อะไรนะคะ ทุกคนก็อาจจะพูดไม่ค่อยแบบ กระฉับกระเฉงเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะทำการเนี่ยไปปั่นกดเขาไปนะคะ เนี่ยเหมือนให้เขาหนีไปในป้อมแบบไม่ให้เขามาแบบ gank เรานี่ ต้องเล็งให้แม่นนะคะ แบบถึงเวลาจริงๆนิ้วมันจะรวนมากนะคะทุกคน คือแวนเล่นดีนะคะ ทำการตีป้อมไปละนี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็มาดักรอตรงพุ่มรอ creep นะคะ ทุกคน นี่หรือว่าจะวิ่งมาเคลียร์กลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเซียนเคลียร์กลางละทุกคนนี่ มา โอ้โห ทุกคนนี่นะคะ กดตีไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็วิ่งไปบนนะคะ เพราะว่า เห็นแดงๆแวบๆอยู่ด้านบนเลนบนนี่นะคะ มา2ตัวนะคะ ไม่ไหวนะคะ แต่กด ulti ไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน เหมือนถ้ามัน <laughs> เหมือนจะไหวนะคะ เราตอนนี้เราฝืนตัวเองมากนะทุกคน โดนนาคอสเก็บกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ตัดภาพมานะคะ ก็จะมีบางฉากบางซีนนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่า เอาจริงๆ เรากลัวเมมมันเต็มนะคะ ก็เลยแบบอยากอ่านให้มันจบเกมนะคะ ก็เลยแบบกดอัดไปหยุดไปนิดหน่อยนะคะ นี่พยายามเอาป้อมนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมเราบอกแล้วเลนบนมันจะมีคนปล่อยนะคติของเราก็คือ ต้องรีบเอาป้อมนะคะ นี่ทุกคนนี่ตีนี่เตียวเซียนมาเหมือนไม่ไหวนะคะ คือเราเพิ่งรู้ว่าเตียวเซียนอะแรงขนาดนี้นะคะ ทุกคน เราอย่าประมาทนะคะ นี่ทำการกดทำการเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไปนี่นะคะ นี่กดเคลียร์ creep ไปก่อนนะทุกคน สังเกตนะคะ แก๊กบนนะ คือถ้าเจอตัวอะไรเงี้ยให้เรา support ต้องอยู่ที่ support ด้วยนะคะ ให้เราทำการเกิดกด เล่นเปิดป่าตอนนี้เริ่มไม่ใช่ offlane แล้วทุกคนเริ่มจะเป็น support ละ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนเล่นแก๊กนะคะ กับแก้ทางแก๊กนะนี่ทุกคนมา ทำการเคลียร์ creep ไปก่อนนะ คือตอนนี้เขาเจาะเรามาได้3ป้อมละ ดูตึงดูอะไรมากนะคะ ตึงมือมาก แบบเหมือนเล่น Pro League เลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ถ้าเลือดอะไรไม่ไหวก็พยายาม กลับบ้านไปก่อนนะคะ แบบ save ตัวเองนิดหน่อยนะคะ เป็นการแบบเล่นแรงเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ นี่กด warp กลับบ้านเติมเลือดแล้วก็ไปบูใหม่บูได้นะคะ นี่ warp มานะคะ แล้วก็ดันป้อมไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ ก็ดันป้อมไปเลยสิคะนี่ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้อมแตกเป็นการ victory ชัยชนะกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่า เราจะได้ MVP ไหมนะคะทุกคน นี่ นี่นี่นี่โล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  นี่เราทำการได้ MVP นะคะ เป็นเล่นดีๆ จะไปคอนนะคะ เป็นการ triple kill ด้วยนะคะ ไม่มีฉากหนึ่งนะทุกคน ไม่ได้อัดไว้นะคะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าหากใครชอบก็ช่วยกันฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนเล่นแล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ คือเราก็ไม่ได้เล่น pro player อะไรขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็สามารถเป็น trick แนวทางเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากได้ละเอียดกว่านี้เดี๋ยวก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาการไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ